โตโยต้าไฮลักซ์รีโว
หน้าหล่อพร้อมจะส่ง
ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท
จะรอแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ พี่สนครับ
สวัสดีค่ะ น้องลินค่ะ สำหรับวันนี้น้องลินจะพามารีวิว โตโยต้าไฮลักซ์รีโวล้อจัดทรง หน้าหล่อปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวให้พี่สนพาไปดูรอบคันเลยนะคะ
สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ แล้วก็ของเราก็จะมีถ่ายของเหลวนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ส่วนการรับประกันของเราจะทางเต็นท์เราจะรับประกันเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ สอง ปีนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามาทางด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ดูข้างในนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ central lock นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power สี่ก้านนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ยู เอส บี ระบบเกียร์ ห้า สปีดนะครับ แล้วก็มีระบบประหยัดพลังงานนะฮะ ส่วนเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ข้างหลัง ข้างหลังกว้างนะครับ ยังใหม่ ตัวนี้เบาะใหม่เลยครับ
สำหรับคันนี้ โตโยต้า Hilux Revo เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พี่สนคะ โปรโมชั่นมีอะไรบ้างคะ
สำหรับโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการเป็นเจ้าของจองเพียง เก้าสิบเก้า บาท ของเรามีรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีนะครับ เอกสารเซ็นสัญญาทั่วไทยนะครับ จัดส่งทั่วประเทศครับ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจติดต่อน้องลินกับพี่สนได้ข้างล่างนี้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้น้องลินกับพี่สนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ